สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปิดเครื่องโทรศัพท์มือถือ Android นะครับ กรณีปุ่มเปิดเสียนะครับ ว่าทำยังไงวิธีการโคตรง่ายเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ USB Type C แบบนี้นะครับ สาย USB Type C สำหรับการต่อกับคอมนะครับ เราเสียบไปที่คอมแบบนี้ก่อนโทรศัพท์มือถือ Android ตัวนี้ของผมนะครับ S10 นะครับ ปุ่มเปิดไม่ติดนะครับคราวนี้ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการกดปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ กับตรงปุ่มกลาง ถ้าเป็นรุ่นเก่านะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับให้เรากดปุ่ม 2 ปุ่มนี้ค้างไว้ก็คือปุ่มลดเสียงและปุ่มตรงนี้ ก็เสียบสาย USB เข้าไป แบบนี้ กดค้างไว้นะแป๊บเดียวปึ๊บแค่ดึงสายออก อันนี้ขึ้นหน้าจอแบบนี้แหละ พอเราขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีคำว่า volume down นะครับ ก็แค่กด volume down หนึ่งครั้งนะครับ เป็นการ cancel แล้วก็ reset ในส่วนของโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็จะถูก restart นะครับ แล้วก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ โอเคครับ หลังจากที่เรา restart เครื่องเรียบร้อยนะครับ เครื่องเราก็จะกลับมาใช้งานได้แบบนี้เลยนะครับ ใครที่ชอบสาระแบบนี้นะครับ รบกวนกดหัวใจ กดแชร์ กดติดตามผมไว้นะครับ อนาคตอาจจะมีสาระเล็กๆน้อยๆมาฝากแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ